เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมขิงเนี่ย บางคนก็บอกว่าเป็นสุดยอดสมุนไพรเลยนะ ต้องกินทุกวัน แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับบอกว่า เฮ้ย อันตรายนะ ต้องระวัง อ้าว แล้วตกลงความจริงมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ผ่านมุมมองที่ผมว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีที่หลายคนมองเรื่องสุขภาพไปเลยก็ได้ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากตัวปัญหาของขิงก่อนเลย แล้วไปทำความรู้จักกับมุมมองใหม่ที่เรียกว่าศาสตร์จุดปฐมเหตุ จากนั้นเราจะลองเอาแว่นตาอันใหม่เนี่ยมาส่องคำเตือนเก่าๆกันดู แล้วก็ไปทำความเข้าใจคำว่า ร้อนหลอกว่ามันคืออะไร พร้อมกับดูวิธีแก้ที่ทำได้จริง และสุดท้ายเราจะขมวดทุกอย่างเข้าด้วยกัน ให้เห็นภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องขิงทั้งหมดนี้ครับ ประเด็นแรกเลยคือความย้อนแย้งของขิงเนี่ยแหละครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยโหสรรพคุณนี่สุดยอดมาก ช่วยย่อยอาหาร ไล่ลม บำรุงร่างกาย สารพัดเลย แต่อีกด้านหนึ่งคำเตือนก็เยอะมากเหมือนกัน ใช่ไหมครับ คนเป็นโรคกระเพาะก็บอกว่าห้ามกินนะ คนที่นอนไม่ค่อยหลับก็บอกว่าควรเลี่ยง หรือขนาดจะไปผ่าตัดเนี่ย หมอยังบอกให้งดเลย อ้าว แล้วแบบนี้ตกลงมันยังไงกันแน่ เราควรจะกินหรือไม่ควรกินดี นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย ว่าจริง ๆ แล้วเราควรมองขิงเป็นอะไรกันแน่ มันเป็นเหมือนยาแรงๆ สารกระตุ้นที่อาจจะทำร้ายร่างกายหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือเชื้อเพลิง คือพลังงานความร้อนที่จำเป็นมาก ๆ ที่ร่างกายเราต้องการเพื่อจะฮีลตัวเอง ซึ่งการจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย ผมว่าเราต้องลองเปลี่ยนมุมมองกันสักนิดนึงก่อนครับ และมุมมองใหม่ที่ว่าเนี่ยก็คือสิ่งนี้เลยครับ ศาสตร์จุดปฐมเหตุ หรือที่เรียกกันว่าหยวนสือเตี่ยน ซึ่งหลักการของเขาเนี่ยจะชวนให้เราเลิกจ้องไปที่คุณสมบัติของขิง ว่ามันมีสารอะไร แต่ให้หันกลับมามองที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ ซึ่งก็คือสภาวะของร่างกายเราเองนี่แหละครับ หัวใจของศาสตร์นี้จริง ๆ แล้วเรียบง่ายมากๆเลยครับ เขามองว่าความเจ็บป่วยเกือบทั้งหมดเนี่ยมีต้นตอมาจากแค่สองอย่างรวมกัน หนึ่ง. คือภาวะกายเย็น พูดง่าย ๆ ก็คือร่างกายเราขาดพลังงานความร้อน และ สอง คือมีการติดขัดของพลังงานตามจุดต่างๆ ที่เรียกว่าจุดปฐมเหตุนี่แหละครับ พอเอามาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ มุมมองแบบเดิมๆเนี่ยจะมองว่าขิงคือสสารที่มีคุณสมบัติทางเคมี ซึ่งอาจจะดีกับคนหนึ่งแต่ก็เป็นพิษกับอีกคนหนึ่งได้ แต่พอเป็นมุมมองของศาสตร์จุดปฐมเหตุ เขาไม่ได้มองแบบนั้นเลยครับ เขามองว่าขิงไม่ใช่ทั้งยาหรือยาพิษ แต่มันเป็นแค่แหล่งพลังร้อน เหมือนเราเติมน้ำมันให้รถยนต์นั่นแหละครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ของร่างกายเราเนี่ยมีแรงกลับมาทำงาน กลับมาซ่อมแซมตัวเองได้ ทีนี้พอเรามีแว่นตาอันใหม่แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะย้อนกลับไปดูคำเตือนต่างๆ เกี่ยวกับขิงกันอีกรอบหนึ่งแล้วมาลองคิดกันดูใหม่ครับว่า ไอ้ที่เรียกว่าผลข้างเคียงทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเพราะขิงจริง ๆ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างจากร่างกายของเรากันแน่ ในตารางเนี้ยมีจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือในมุมมองของหยวนสือเตี่ยนเนี่ย อาการแย่ๆทั้งหมดที่เราเคยโทษว่าเป็นเพราะขิงอ่ะจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย แต่มันคืออาการของภาวะกายเย็นที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรามาตั้งแต่แรกแล้วต่างหาก อย่างเช่น กรดไหลย้อน เขาไม่ได้มองว่าเกิดจากขิง แต่เกิดเพราะระบบย่อยอาหารของเราเนี่ยมันอ่อนแอ มันขาดพลังงานความร้อนอยู่ก่อนแล้ว พอเรากินขิงเข้าไปอ่ะ ขิงมันก็เลยเป็นแค่ตัวกระตุ้น ที่ทำให้ปัญหาที่ซ่อนอยู่เนี่ย มันโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นชัดๆ แค่นั้นเองครับ อ่า มาถึงคำถามที่ผมว่าหลายคนต้องคิดอยู่ในใจแน่ ๆ เดี๋ยวก่อน ก็เคยลองดื่มน้ำขิงแล้วมันรู้สึกไม่ดีจริง ๆ นี่นา ทั้งร้อนวูบวาบ เวียนหัว เป็นร้อนในอีก แล้วจะให้เชื่อได้ยังไงว่าขิงมันดี ซึ่งผมเข้าใจเลยครับ ไม่แปลกที่จะรู้สึกแบบนั้น และในศาสตร์จุดปฐมเหตุเนี่ยเขามีคำอธิบายสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ ใช่เลยครับ ประโยคนี้คือประสบการณ์ตรงของใครหลาย ๆ คนเลย แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ ครับ แต่ในมุมมองของศาสตร์จุดปฐมเหตุแล้วเนี่ย เขาไม่ได้มองว่านี่คืออาการแพ้ขิงนะครับ แต่กลับมองว่ามันคือสัญญาณเตือนที่สำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งเลย เขาเรียกอาการแบบนี้ว่าร้อนหลอกครับคำว่าร้อนหลอกเนี่ยมันหมายถึงภาวะที่พลังงานความร้อนจากขิงที่เราดื่มเข้าไปอ่ะ มันไหลเวียนไปทั่วร่างกายไม่ได้ เพราะมันไปเจอกับจุดที่มันติดขัดอยู่พอไปต่อไม่ได้ พลังงานร้อนมันก็เลยถูกตีกลับ ถูกดันย้อนขึ้นไปกองอยู่ข้างบน แถวแถวหัวแถวแถวคอทำให้เรารู้สึกไม่สบายนั่นเองครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกถึงท่อระบายน้ำที่มันตัน แล้วเราเทน้ำร้อนลงไป จะเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำมันก็ไปต่อไม่ได้ แล้วก็เออล้นออกมาข้างนอกคำถามคือปัญหามันอยู่ที่น้ำร้อน หรืออยู่ที่ท่อมันตัน ก็ต้องตอบว่าอยู่ที่ท่อตันใช่ไหมครับ ร่างกายเราก็ทำงานคล้ายๆกันเลยครับ อาการร้อนหลอกเนี่ย มันก็คือสัญญาณที่บอกว่าท่อพลังงานในร่างกายของเรา มันกำลังติดขัดอยู่นะ นี่แหละครับ พอเข้าใจปัญหาแล้วคำถามต่อมาก็คือ เราจะแก้ยังไงล่ะ ซึ่งดีมากเลยครับ เพราะศาสตร์จุดปฐมเหตุเนี่ย เขาไม่ได้มีแค่ทฤษฎีเท่ๆ แต่เขามีวิธีปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆ มาให้ด้วย เรียกว่าเป็นกฎทองของการใช้พลังงานความร้อนเลยก็ว่าได้ครับ กฎทอง สาม ข้อนี้จำง่ายมากครับ กด ประคบ จิบ แค่นี้เลย มาดูทีละข้อนะครับ หนึ่ง คือกด หรือที่เขาเรียกว่าอันทุย ก็คือการไปกดคลายจุดที่มันติดขัด เหมือนไปทะลวงท่อให้มันโล่งก่อน สอง คือประคบ ใช้ความร้อนจากข้างนอก อย่างพวกกระเป๋าน้ำร้อน มาประคบเพื่อช่วยให้ร่างกายมันผ่อนคลาย พร้อมที่จะรับพลังงานใหม่เข้ามา และสุดท้ายข้อ สาม คือจิบ ให้จิบน้ำขิงเข้มข้นอุ่นๆทีละนิด แต่จิบบ่อยๆ เพื่อให้ร่างกายค่อยๆ ดูดซึมเข้าไป ไม่ใช่ดื่มรวดเดียวหมดแก้วนะครับ แบบนั้นร่างกายจะรับไม่ทัน ตารางนี้ก็เหมือนเป็นไกด์คร่าวๆเลยครับ ว่าถ้าเรามีอาการร้อนหลอกแบบไหน จุดที่มันน่าจะติดขัดอยู่เนี่ย มันอยู่ตรงไหน อย่างถ้าเวียนหัวนอนไม่หลับ ก็ให้ไปเน้นกดคลายที่บริเวณหัวกับต้นคอ ถ้าแน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ก็ไปเน้นกดที่หลังส่วนบน หลักการง่ายๆก็คือ เราต้องเปิดทางให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเติมพลังงานเข้าไป แค่นั้นเลยครับ เอาล่ะครับ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องขิงเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เพื่อที่จะนำทางเราไปสู่หลักการที่มันใหญ่กว่านั้น ลึกซึ้งกว่านั้น ซึ่งเป็นแก่นเป็นหัวใจสำคัญของปรัชญาศาสตร์จุดปฐมเหตุเลยครับ ในศาสตร์จุดปฐมเหตุเนี่ย เขาจะแบ่งปัญหาสุขภาพออกเป็นสองอย่างหลักๆ ครับ เขาเรียกว่า เจิ้ง กับจ้วง คำว่าเจิ้งเนี่ย คือความรู้สึกป่วยที่มันจับต้องไม่ได้ อย่างเช่น อาการปวด อาการอ่อนเพลีย หรือไออาการร้อนหลอกที่เราเพิ่งคุยกันไป นี่คือเจิ้ง ส่วนจ้วงเนี่ย คือความเสียหายทางกายภาพที่เรามองเห็นได้เลย จับต้องได้ เช่น มีแผลเลือดออก หรือมีก้อนเนื้องอก แบบนี้คือจ้วงครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือศาสตร์จุดปฐมเหตุจะใช้วิธีกดจุดกับการเติมพลังร้อน เพื่อจัดการกับปัญหาประเภทเจิ้งเป็นหลัก ก็คือความรู้สึกป่วยต่างๆ แต่สำหรับปัญหาประเภทจ้วง หรือความเสียหายทางกายภาพที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว การกดจุดไกลๆ หรือการดื่มน้ำขิงมันไม่สามารถไปสมานแผล หรือทำให้เนื้องอกหายไปได้โดยตรงนะครับ ปัญหาแบบนี้จำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษาที่ตัวปัญหาโดยตรงเลย สุดท้ายนี้การเดินทางผ่านเรื่องราวของขิงในวันนี้ ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เรานะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าสุขภาพที่ดีมันไม่ได้อยู่ที่การคอยวิ่งหนี หรือหลีกเลี่ยงสิ่งที่คนอื่นบอกว่าไม่ดี แต่เป็นการหันกลับมาโฟกัสที่การฟื้นฟูพลังงานภายในของเราเองทำให้ร่างกายเราแข็งแรงพอที่จะรับมือกับทุกอย่างที่เข้ามาได้ด้วยตัวของมันเอง บางทีนี่อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะนำไปสู่สุขภาพที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงก็เป็นได้ครับ